สวัสดีวันที่ 13 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เข้าช่วงเข้าพรรษา เบิดฤดูปักดำของพี่น้องเกษตรกร ก็รอจนกว่าข้าวออกฮวง เก็บเกี่ยวกันเดือน 2 เดือน ช่วงนั้นก็เข้าสู่ห้วงออกพรรษา ฤดูกาลหมอลำ หมอลำก็สิกลับมาคึกคักอีกเทื่อหนึ่ง ซาๆ ลงไปเงียบเหงากันจักหน่อยสำหรับแฟน FC หมอลำ แต่ก็พอได้เบิ่งคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตน้อยๆ ถ้าเป็นวงใหญ่ก็ต้องรออีกจักเดือน 2 เดือน ตอนนี้วงหมอลำก็สิเป็นการฟอร์มทีมงาน ฝึกซ้อมแดนเซอร์ ปรับปรุงอุปกรณ์ฉากแสงสีเสียง เพื่อสิรองรับกับฤดูกาลถัดไป มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องไลฟ์สดกลุ่มปิดของแอน อรดี และบอย ศิริชัย ที่มีโปรแกรมสิไปเที่ยวกันช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2565 แค่การไปเที่ยวของศิลปินในดวงใจของหลายๆ คน มีคนเข้าไปเบิ่งทะลุ 10,000 คนแล้ว บวกลบคูณหารก็ล้านแตกกันไปเรียบร้อยสำหรับการไปเที่ยวของแอน อรดี และบอย ศิริชัย จากการเปิดเผยของบอย ศิริชัยก็บอกว่าในชีวิตของบอย ศิริชัยมีแต่งาน การได้ไปเที่ยวจริงๆ แทบสิบ่มีเลย สิได้ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ก็อาศัยช่วงที่ไปออนทัวร์ต่างจังหวัด มีเวลาเล็กๆ น้อยๆ ได้แวะไปเที่ยว แต่การไปเที่ยวรอบนี้คือการไปเที่ยวเต็มๆ ไปเก็บบรรยากาศของการท่องเที่ยว บ่ว่าวัดวาอารามหรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ ภาคเหนือ รอบนี้ก็สิมีคู่ฮักแอน อรดีไปนำ เป็นการไปเที่ยวกันสองคน และมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้ FC แฟนๆ ของบอย ศิริชัย และแอน อรดีได้เบิ่งกัน บ่น่าเชื่อว่า FC ที่หลั่งไหลเข้าไปเบิ่งการไปเที่ยวของศิลปินคู่ฮักคู่นี้กันแบบถล่มทลายในกลุ่มปิด แต่บอย ศิริชัยก็บอกว่าช่วงที่ไปเที่ยวทาง จังหวัดเชียงใหม่สิบ่มีไลฟ์สดผ่านกลุ่มเปิดให้แฟนๆ FC ที่ตามไปเบิ่ง สิบ่มีการไลฟ์สดเป็นสาธารณะให้ได้เบิ่งกันทั่วไป ก็สิเป็นกลุ่มปิดเฉพาะ FC แฟนพันธุ์แท้ของแอนอรดีและบอยศิริชัยเท่านั้นที่ได้เบิ่ง แต่จากการเปิดเผยของบอยศิริชัยก็บอกว่าบ่อยากให้เอาคลิปของการท่องเที่ยวไปเผยแพร่ อยากให้เป็นเฉพาะตัวอีหลี ฉะนั้นแล้ว ถ้าแฟนๆ FC ที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิด ก็สิบ่เห็นการไลฟ์สดของบอยศิริชัยและแอนอรดีอีกประมาณ 3-4 มื้อ ช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2565 แต่บอยศิริชัยบอกว่าบ่อยากให้เอาคลิปออกมาเผยแพร่ อยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่าง FC ของบอยศิริชัยและแอนอรดีอีหลีที่ได้เบิ่ง ถ้าไผบ่ได้เข้าไปในกลุ่มปิดก็สิเอาบรรยากาศมาให้ได้รับชมรับฟัง ถ้าไผบ่ได้เข้าไปชมในกลุ่มปิดก็สิเอาบรรยากาศมาเว้าให้ฟัง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ